สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนี่คือรายการ Biz Genius รายการที่พาคุณผู้ชมไปดูกลยุทธ์ในการทำธุรกิจกับแนวคิดด้านการตลาดเจอกันเป็นประจำวันจันทร์แบบนี้ 4:30 นที่วิทยุจุฬาอยู่กับดร.เอกภัทรธนกุลประธานหลักสูตร MBM จากจุฬาลงกรณ์ Business School และผมเล็กมนชัยวงศ์กิติไกรวันผู้ประกาศข่าวจาก TNN ช่อง 16 วันที่เราออกอากาศกันนี้ก็วันสงกรานต์แล้วอาจารย์แต่นี่น่าจะเป็นวันสงกรานต์ที่อาจจะเงียบเหงาที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติ
แล้วก็ห่างกันเยอะด้วย
เราต้องห่างกันสักพักให้คุณผู้ชมดู ถ้าเกิดใครดู Facebook Live เนี่ยเรานั่งห่างกันประมาณสัก1เมตรหรืออาจจะมากกว่า
ครับ ก็จำเป็นครับทำยังไงได้เพราะว่าจริงๆก็อยากจะอยู่ใกล้กันแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยคือเขาใช้คำว่า social distance แต่ว่าผมคิดว่า
ครับ
social distance มันฟังดูห่างเหินเนาะคุณเล็กบางทีพยายามไปไหนก็บอกว่าคือเรามาทำ safety distance กันเถอะ ครับคือ social distance มันทำให้เราดูห่างกันแต่ถ้าบอกว่า safety distance อ๋อเราต้องห่างกันเพื่อประโยชน์ในเรื่องของความปลอดภัยก็เลยออกมาเป็น safety distance ซะหน่อย
ครับ
ครับก็1เมตรเป็นอย่างน้อยถ้ามากกว่านั้นก็ยิ่งดีครับ
เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าตอนนี้ทางออกของโรคโควิด -19 มันจะไปจบที่ไหนแล้วก็แต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่แต่ละประเทศด้วยเขาจะสถานการณ์กลับสู่ปกติอย่างไรก็ให้ความร่วมมือกับภาครัฐเนี่ยดีที่สุดแล้ว
ใช่ครับในทุกทางแล้วก็จริงๆถ้าท่านอยู่บ้านได้ดู Biz Genius อยู่ที่บ้านดูรายการอื่นๆฟังรายการอื่นๆของวิทยุจุฬาอยู่ที่บ้านและของที่อื่นๆอะไรก็ได้แต่ขอให้ท่านอยู่บ้านอ่ะตอนนี้สำคัญมาก
ดีฮะ ฮะ ค่ะอาจารย์ครับถ้าวันนี้ถ้าก่อนนะถ้าวันนี้ยังเป็นสงกรานต์ปกติ มันจะมีเพลง2เพลงแน่นอน ที่ผมว่าคนจะต้องเปิดกันทั้งแผ่นดินอันที่1เนี่ยคือซูเปอร์วาเลนไทน์
คือเจนนุ่นบอก <laughs> ใช่ใช่
ผมก็พยายามจะคิดว่า เล็กกับเจค หรือว่าเล็กกับเอกเนี่ยเล็กครับ
<laughs> เออ
เสียงมันก็ล่างไม่ได้
มันไม่ได้
แต่ก็สุดยอดเดี๋ยวเราค่อยมาพูดเรื่องนี้กัน
เล็กนี่พอได้นะเพราะว่าเพลงมันต้อง
เล็กครับเล็กครับ
<laughs>
<laughs> แต่อีกเพลงหนึ่งที่ผมเชื่อเหลือเกินว่ามันจะต้องดังแล้วก็เปิดกันก็คือพักก่อน
พักก่อนพักก่อน
แล้วเหมาะกับสถานการณ์ตอนนี้มากก็คือทุกคนพักอยู่บ้านก่อน
ใช่เหมาะคือสองเพลงนี้ดังขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมาแต่ว่ามันมีเรื่องที่เราคุยกันได้ทางการตลาดเหมือนกันนะคุณเล็กเพราะว่าเวลาที่เราดูเรื่องว่าช่วงไหนแพลตฟอร์มไหนกำลังมาเราจะดูว่าเรื่องที่ดังช่วงนั้นน่ะเกิดขึ้นที่แพลตฟอร์มไหน
ฮะเป็นไงฮะ
ยกตัวอย่างเช่นในช่วงที่ผ่านมาซูเปอร์วาเลนไทน์คุณเจนคุณนุ่นคุณโบเขาดังจริงๆก็ต้องไปถามว่าเอ๊ะเริ่มที่แพลตฟอร์มไหน
ฮะ กลายเป็นว่า TikTok แล้วผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเพลง Super Valentine เนี่ยเป็นเพลงที่มีมาตั้งเกือบ10 ปีแล้วไม่ใช่เพิ่งมาปล่อยปีนี้
ใช่ แล้วไม่ใช่เพลงที่เป็นเพลงจริงจังด้วยนะเป็นเพียงแค่แนะนำตัวเขาไง
ฮะ อ๋อฮะ
ครับก็คือในห้างของเจ้าของค่ายเพลงเนี่ยก็บอกว่าคืออยู่ดีซูเปอร์วาเลนไทน์แล้วออกเวทีเนี่ยคนไม่รู้จักว่าเธอชื่ออะไรกันบ้างเธอก็ร้องเพลงแนะนำตัวหน่อย
อ๋อ
ว่าเจนมากับนุ่นแล้วมากับโบนุ่นก็มากับเจนแล้วมากับโบโบก็มากับเจนแล้วก็มากับนุ่นอ่ะ
ฮะ ฮะ แต่มันฝึกสมาธิเหมือนกันนะครับเหมือนเป็นการให้มาสามชื่อฮะแล้วก็ต้องเรียงอ่ะสลับเรียงกันให้ถูกต้องเดี๋ยวจะซ้ำ
ครับ เออ <laughs> เออก็แล้วก็สนุกสนานมากแต่ว่าประเด็นเมื่อกี้ที่เราคุยกันอะ
<laughs> ฮะ
สำคัญก็คือว่ามันมาจาก TikTok คือมันชัดมากเลยนะคุณเล็กสมัยก่อนเนี่ยข่าวดังจะมาจากเฟซ
อ่ะใช่
ทีนี้เนี่ยหลังๆไม่ใช่แล้วกลายเป็นว่า IG พวกดาราทั้งหลายในยุคหนึ่งก็จะมีแบบ IG account และอะไรที่อยู่บน IG account ก็จะโผล่ขึ้นมาอยู่ในเฟซ
อ๋อใช่
ครับแล้วก็มายุคที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็น Twitter อะไรที่ดังในทวิตเนี่ย
ครับ
มันจะมาโผล่ในเฟซโผล่ใน IG
ครับ
ครับและตอนนี้ของใหม่คือ TikTok ที่เราคุยกันมายาวนานหลายเดือนว่ามันมาแน่ปีนี้มาแน่ปีนี้มาเร็วปรี๊ดเลยแล้วก็กลายเป็นว่าเจนนุ่นโบเนี่ยซูเปอร์วาเลนไทน์เริ่มจาก
อ๋อ ฮะ
TikTok แล้วก็ไปดังตอนนี้คนเล่น TikTok เพิ่มขึ้นมหาศาลเลย
เยอะมากอาจารย์แล้วคือเดิมเนี่ยดาราเราจะเห็นเขาอยู่ใน IG ซะเยอะหรือ Instagram ซะเยอะและอย่างมากเราก็ไปดูใน
ครับ
Instagram ที่เขาทำไลฟ์หรือว่าทำ IG Story แต่ตอนนี้ดาราจำนวนมากย้ายถิ่นฐานไปตั้งบ้านใหม่อยู่ที่ TikTok กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มที่เข้าถึงคนเมืองนะเดิมเนี่ยอาจจะต่างจังหวัดตอนนี้เมืองอย่างรวดเร็ว
ใช่ แล้วก็ต้องยอมรับว่าสมัยก่อนเนี่ยจะค่อนข้างเป็นฐานพีระมิด
ฮะ
ทีนี้เนี่ยมันก็ค่อยไต่ไต่ไต่ขึ้นมาคือคนทุกระดับเนี่ยเล่น TikTok หมดเลย
ฮะ
ครับล่าสุดผมได้คุยไปคุยมาไปเจอเพื่อนซึ่งเพื่อนเนี่ย ไม่อยากเมาส์เลยว่าเพื่อนยังไม่มี Facebook Account เลย
ตายจริง
แต่เล่น TikTok นะ
ฮะแล้วเต้นไหมครับ
ก็สนุกกับการที่เล่นวิดีโอนี่แหละเพราะเป็นคนความคิดสร้างสรรค์เยอะคืออยู่บนเฟซไม่ค่อยรู้สึกว่าจะใช้ความคิดสร้างสรรค์อะไรแต่พอเป็น
อ่า
TikTok มันจะมีฟังก์ชันในการที่อย่างเช่นยกมือขึ้นมาแล้วตัวเราหายไป
อ๋อฮะ
ครับหรือว่าเต้นคนเดียวแต่ว่ามันกลายเป็น5คน
อ๋อใช่ใช่เคยเห็น
และอีกอันนึงที่เขาเล่นกันเยอะมากช่วงนี้ที่คนกระโดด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 แต่ว่าเขาจะตัดส่วนที่ขาถึงพื้นออกมันจะเหมือนเราลอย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 อย่างเงี้ย
ฮะ อ่า
พวกนี้มันเป็นฟังก์ชันอัตโนมัติของ TikTok
ฮะ
โดยที่ไม่ได้ใช้แบบความเก่งกาจด้านการตัดต่อคือมันมาพร้อมกันหมดแต่อีกอย่างหนึ่งคือ TikTok เนี่ยเราสามารถใส่เพลงได้เพลงเนี่ยใส่ฟรีแล้วมีลิขสิทธิ์เพราะ TikTok ซื้อหมดแล้ว
ฮะแม้จะคือมันเป็น15วินาทีที่ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากแต่ต้องยอมรับว่ามันสร้างสิ่งที่เราพูดกันมาตลอดคือ customer experience หลากหลายมาก
ครับแล้วก็คือถ้าได้ เห็น TikTok จริงๆจะรู้ว่าสิ่งที่เขาขายเนี่ยมันขายเรื่องของคอนเทนต์กับ creativity
ฮะ
คือมันต้องคิดสร้างสรรค์งั้นคนที่คิดสร้างสรรค์ได้เยอะเนี่ยก็คือน้องๆเด็กๆเขามีเวลาเยอะมีมุมคิดใหม่ๆไม่ติดกรอบน้องเขาก็จะคิดอะไรได้เยอะพอคิดได้เยอะปั๊บเนี่ยก็เอาขึ้นไปพอคนที่ไม่ได้คิดอะไรติดกรอบแล้วเอาขึ้นไปโชว์ให้คนอื่นเห็นมันก็สนุกโดยอัตโนมัติ
ฮะ อืม
มันก็เริ่มต้นจากจุดนี้แล้วตอนนี้เนี่ยคนก็เลยเริ่มเห็นว่าสนุกดีแล้วยิ่งคนใช้เยอะคุณเล็กพูดถูก
ครับ
ดาราใช้คุณนุ้ย ที่ เป็นดีเจคุณดีเจนุ้ย
ครับ ครับ
แล้วก็ดาราชื่อดังหลายท่านคือแล้วยิ่งมีโบมีนุ่นมีเจนสามคนนี้ทุกคนต้องมาเล่น TikTok กันหมดเลย
เออแล้วตอนแรกเนี่ยถ้ายังจำได้เรื่องนี้เนี่ยผมคือ Facebook มันกลายเป็นหน้าบ้านของทุกคน
ครับ
มีอะไรก็จะมาเห็นกันที่หน้าบ้าน เคลื่อนไหวที่ไหนก็จะสุดท้ายมันจะมาที่ Facebook เนี่ยแหละผมก็เห็นว่าตอนแรกเอ๊ะเอาชื่อ3คนนี้ออกไปจากหัวไม่ได้เห็นมีแต่คนโพสต์โพสต์โพสต์ผมก็มันจะเป็นอะไรกันนักกันหนาพอดูเออมันเป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยแล้วก็สิ่งนี้มันก็สะท้อนเรื่องของการตลาดได้หลายมุมมากเลยนะอาจารย์
ครับ สะท้อนได้มากครับ อย่างแล้วอย่างหนึ่งที่ต้องชื่นชม TikTok ก็คือว่าเป็นการตลาดที่ค่อนข้างจะ
ฮะ
clean กว่าแพลตฟอร์มหลายๆแพลตฟอร์ม
อ๋อเหรอฮะ
เพราะว่าเขาให้ความสำคัญกับเรื่องของ เซนเซอร์ชิพ ดังนั้นเนี่ยถ้าลูกท่านบอกติด TikTok อย่างน้อยก็ท่านก็สบายใจอย่างหนึ่งว่ามันไม่ค่อยมีเรื่องของยาเสพติดให้โทษ
อื
ไม่ค่อยมีเรื่องของสื่อลามกอนาจาร
ม อืมอืม
เรื่องของมึนเมาพวกนี้คือ TikTok เซนเซอร์หมด
ฮะ อ๋อฮะเก่งจัง
ครับ นั้นบางทีเนี่ยแนวคิดเขาจะไม่ค่อยเหมือนกันแนวคิดของ TikTok คือ เซนเซอร์แนวคิดของบางแพลตฟอร์มเขาปล่อยฟรีเพราะเขาถือว่ามันเป็นโซเชียลดังนั้นโซเชียลมีทั้งดีและไม่ดีเขาปล่อยฟรีดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าถามว่า
ครับ
TikTok ดีสำหรับวัยรุ่นเด็กๆเยาวชนไหมผมว่าดีกว่าหลายแพลตฟอร์ม
อืมถ้าอย่างนี้ผู้ประกอบการเองจะหาโอกาสอะไรจาก TikTok ได้ไหมครับเพราะว่าตอนนี้ user เพิ่มขึ้นคนดังเข้าไปมากขึ้น
ครับ
คนอยู่บ้านแล้วก็ สามารถนั่งดูคลิป TikTok ได้เป็นชั่วโมงเอ๊ะมันจะมีอะไรที่สื่อสารการตลาดและภายในแค่15วิได้เหรออาจารย์
เยอะแยะเลยนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ฮะ
คือ บริษัทใหญ่บริษัทเล็ก ใช้ TikTok ได้หมด
ครับ
ครับแล้วมันทำให้เกิดไวรัลมันมีหลายเรื่องที่TikTok สามารถเล่นได้เช่น hashtag challenge
เป็นยังไงครับ
ก็คือทำ hashtag ขึ้นมาแล้วก็ อาจจะมี challenge ก็คือการแข่งขันอะไรบางอย่างเช่นแข่งเต้น
อ๋อฮะ
ครับแข่งเต้นแข่งแปลงร่างเพราะว่า TikTok มันมีฟังก์ชันแปลงร่างใครคิดได้สร้างสรรค์สุดก็มีของรางวัลมอบให้อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ อุยตายแล้วนี่ผมสนใจจังเลยฮะมีตัวละครบางตัวละที่ผมอยากจะแปลงร่างให้เป็น
มี5ตัวเลือกตัวไหนดี
<laughs> ถ้าภาคสามจะมีเก้า <laughs> เออ
โดยมีหน้ากากทักซิโดเป็นพระเอก
เออแล้วมีแปลงร่าง
มีแปลงร่างอะไรก็ว่ามีบางคนร้องเพลงแข่งกันเป็น hashtag challenge ร้องเพลง แล้วก็พอพูดถึงร้องเพลงมันก็จะมี
ฮะ
duet challenge
ครับ
ก็คือการคนอื่นเขาเต้นท่านี้ไว้เราเต้นตาม
อ่า
เขาหรือว่ามีกิจกรรมบางอย่างเช่น เอาดารามาบางหนังบางเรื่องเขาอยากโฆษณาอยากประชาสัมพันธ์ผ่าน
ครับ
TikTok เขาก็เหมือนกับให้ดาราในหนังเรื่องนั้นเนี่ยครับพระเอกนางเอกพูดขึ้นมาแล้วก็หยุดแล้วก็อีกคนหนึ่งซึ่งเป็นคนที่อยู่ที่ทางบ้านเขาก็จะใส่คำพูดเพิ่มเติม
ฮะ อ่า
เหมือนคุยกันทีนี้มันเกี่ยวข้องกับ creative ไหม creativity กับ content เวลาที่เป็น
ฮะ
TikTok เนี่ยมันจะเน้นเรื่อง creativity กับ content แล้วคนก็จะเริ่มแชร์กันไปครับหรือทำกิจกรรมบางอย่าง ซึ่งเป็นการ create เรื่องราวใหม่ๆ ซึ่งเกิดขึ้นจากการบริโภค เช่น ใน 7-Eleven
ครับ
คนก็เดินเข้าไปซื้อ น้ำเครื่องดื่มวิตามินซี
ครับ
มาใส่กับผงคอลลาเจน
อ๋อฮะ
แล้วก็กิน แล้วก็บอกว่ากินแล้วก็รู้สึก ดีต่อสุขภาพวิตามินซี 200 มิลลิกรัมต่อวันอะไรก็ว่ากันไป 15 วินาที แล้วก็บอกเอาอันนั้นมาผสมอันนี้เอานี่มาผสมอันนั้น คนก็ลองกินตาม แต่ถ้ามองในมุมการตลาดคือมันเกิด purchase คือคนเดินไปซื้อ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
จริงๆแล้วจะทำในระดับสร้างความสนุกคือ awareness ก็ได้
ครับ
สร้าง purchase เลยก็ได้ เพราะฉะนั้น TikTok เนี่ยช่วงนี้มาเยอะก็เลยขอคุยให้ฟังหน่อยว่ามันก็ยังมีอะไรเล่นทางการตลาด
เอออันนี้น่าสนฮะ อีกอันหนึ่งที่เห็นฮิตก็คือสลับร่าง
สลับร่าง
เออสลับร่างหญิงเป็นชายชายเป็นหญิงเด็กเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เป็นเด็ก เจ้านายเป็นลูกน้องลูกน้องเป็นเจ้านายเออก็เข้าใจเล่นเหมือนกันนะคือทำเลยทำให้รู้สึกว่าที่บอกว่าคอนเทนต์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญเนี่ยอันนี้มันจริงเลยนะโดยเฉพาะคอนเทนต์ที่เปิดโอกาสให้คนได้มีส่วนร่วมและมีความคิดสร้างสรรค์
ครับแต่คอนเทนต์เนี่ยสมัยก่อนใครมีคอนเทนต์ก็จะไม่มี production
ครับ
แต่ TikTok อ่ะมันทำให้คนที่มีคอนเทนต์อยากทำอ่ะสร้าง production คือสร้างคลิปของตัวเองได้อย่าง
ฮะ
เนียนเนียนคือเหมือนกับมืออาชีพทำให้ไอ้เครื่องมือนี้แหละเวลาผมนั่งดู TikTok เอิญในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีคลาสที่ท่านคณบดีดรวิเลิศภูริวัฒน์ชวน manager ของ TikTok มาพูดให้กับเด็กที่ปริญญาโทที่คณะฟังนะครับแล้วก็อาจารย์ก็ชวนผมเข้าไปนั่งฟังด้วย
อ๋อฮะ ฮะ
บนออนไลน์นี่แหละปรากฏว่าแล้วท่านนี้ก็เป็นศิษย์เก่าของคณะด้วย
อ๋อฮะ
ครับ MBA Young X ของเราก็ได้คุยได้ฟังได้เห็นเรื่องราวของ TikTok ก็เลยรู้สึกว่าเออดีแล้วก็น่าสนใจแล้วก็เขาบอกว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย TikTok มันเน้นเรื่อง creativity แต่คนมี creativity แต่มัน production ไม่เป็นคือผลิตไม่เป็น แต่การมีฟังก์ชันที่เป็น production ดีๆเยอะมากบน TikTok ทุกคนทำได้เหมือนมืออาชีพในเวลาแป๊บเดียวเนี่ยมันทำให้ creativity ทั้งหลายที่อยู่ในหัวคน
ฮะ
เป็นล้านๆเนี่ยไหลออกมาให้คนอื่นเห็นหมดเลยสนุกมาก
อันนี้น่าสนใจนะอาจารย์แล้วถ้าเกิดฟังจากที่เราสองคนพูดใช่ไหมครับแล้วก็ ไล่เรียงกันมาหลายครั้งเนี่ยช่วงแรกๆโทนของการพูดคุยกันทุกคนกังวลทุกคนเครียดกับโควิด -19 แต่พอมาตอนนี้เนี่ยทุกคนเริ่มที่จะปรับตัวกับการอยู่ที่บ้านแล้วหากิจกรรมทำขณะเดียวกันเนี่ยเราอาจจะไปสู่
ครับ
พฤติกรรมใหม่หรือว่าความปกติใหม่ที่เป็น new normal ได้อีกตั้งหลายอย่าง
เนี่ยได้มากจริงๆแล้วก็ผมวันนี้ก็อยากจะคุยเรื่อง New Normal เพิ่มเติมให้เป็นชุดๆว่ามันมีกิจกรรมหรือมันมีพฤติกรรมอะไรบ้างนะครับอยู่ด้วยกัน4เรื่อง
ครับ อ๋อฮะ สี่เรื่องก่อนเริ่มต้นเนี่ยเราต้องเกริ่นก่อนไหมฮะเล็กครับ เล็กครับ
เอกครับ
<laughs> เพื่อดึงให้คนสนใจ ข้อที่หนึ่งครับอาจารย์
ข้อที่หนึ่งครับพฤติกรรมคนจะ no move มากขึ้น no move คือไม่เคลื่อน
อยู่กับที่
อยู่กับที่มากขึ้นก็คืออยู่บ้านอยู่บ้านได้สมัยก่อนไม่ได้เลยนะบางคนเนี่ยอยู่บ้านไม่เป็น
ผมนี่แหละฮะ
รู้สึกว่ามันอยู่บ้านแล้วร้อน
ทุกวันนี้ก็ร้อนฮะ <laughs> แต่มันไม่มีที่ให้นั่งข้างนอกบ้าน
แล้วผ่านไปสัก 2-3 เดือน
ครับ
คุณเล็กก็จะรู้สึกว่าแบบตื่นเช้ามาพฤติกรรมคือทำกาแฟกินเองไม่ต้องไปหาร้านกาแฟที่ไหนนั่งอีกต่อไปดูโทรทัศน์
ครับ
โลกแปลกมากเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยการที่ตอนเช้าตื่นขึ้นมากินกาแฟนั่งดูโทรทัศน์ไม่มี moment นี้
ใช่ ใช่
moment นี้มัน20 ปีที่แล้ว
เราพูดเรื่อง megatrend ตลอดเลยว่าคนจะ มีเวลาน้อยลงน้อยลงคนจะเข้าสู่สังคมเมืองทุกคนเร่งรีบเร่งรีบตอนนี้ไม่ต้องเร่งรีบเลย
ไม่เร่งทั้งนั้นแล้วก็มากกว่านั้นคือ
นะ
การที่ no move เนี่ยมันจะทำให้ธุรกิจที่เป็น delivery อ่ะ มันเกิดขึ้นเยอะมาก
ครับ
และบริษัทที่ไม่มี delivery ก็จะคิดเรื่อง delivery เพิ่มเติมขึ้น
อืม
นะครับก็อย่าง ร้านสะดวกซื้อปกติอาจจะไม่ได้คิดถึง delivery ตอนนี้ป้าย
ครับ
delivery ขึ้นหน้าร้านสะดวกซื้อก่อนเลย คือคนไม่อยากออกจากบ้านแล้วก็ถ้าทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยคนก็รู้สึกว่าไม่ออกก็ได้
ก็สบายดี
ครับ
ฮะ
อันนี้คือตัวแรกเลยคือ no move
ครับ
งั้นอะไรที่ยังต้องการให้ลูกค้ามาเจอท่านมันต้องมาเจอเรามันไม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้องเปลี่ยนบางที่เนี่ยเป็นโรงเรียนกวดวิชา
ฮะ
ยังไงครูก็เชื่อว่าต้องมาเรียนรวมกันต้องเดินทางมาเรียน มันไม่ได้
อาจารย์พูดอย่างเงี้ยโดนใจมากเพราะว่าโลกของการทำงานเชื่อว่าพวกเราหรือว่าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็เคยเจอมาก่อนไม่ได้นะมาประชุมต้องพร้อมหน้าพร้อมตาเราประชุมผ่านวิดีโอคอลมันไม่ได้หรอกเราจะต้องเห็นหน้าเห็นตาได้อารมณ์ เขาก็ทำกันได้ทั้งโลกไม่จำเป็นต้องมาเจอหน้ากันมันก็สามารถประชุมได้แล้วก็ทำให้คือโควิด
ครับ
-19 กับรอบนี้มันพิสูจน์แล้วว่าหลายๆอย่างเรา work from home แล้วก็เราไม่ต้องเข้าออฟฟิศให้เสียเวลารถติดได้จริงๆ
แล้ว ต่อไปต้นทุนค่าเดินทางจะลงมหาศาลไม่ใช่แค่รถยนต์ไอ้ที่แบบว่าผู้บริหารจะต้องบินไป
ฮะ ฮะ
ขึ้น business class อะไรพวกนี้มันก็จะน้อยลงทีนี้เดือดร้อนใคร มีคนได้ประโยชน์ก็มีคนเสียประโยชน์แล้วคนที่เสียประโยชน์ก็คือ
ครับ
คนที่ทำสายการบิน
ใช่อาจารย์สายการบินที่ผ่านมาเนี่ย แล้วก็เราไม่เคยเห็นภาวะที่เครื่องบินจอดกันเต็มรันเวย์แล้วก็
ครับ
แอร์สจ๊วตกัปตันทุกอย่างเนี่ยก็ไม่มีตารางบิน
มีประโยชน์อย่างเดียวคือถ่ายรูปสวยดี
<laughs> เอาไปลงข่าวท่ามกลางหยาดน้ำตาของคนในอุตสาหกรรมนี้
เอา Air Asia
ครับ
วันที่1เมษายนที่ผ่านมา 10,000 กว่า flight ของ Air Asia ทั้งเครือ
ครับ
ไม่ใช่แค่ Air Asia Thailand กับ Air Asia X ของประเทศไทยทั้งเครือ10,000 กว่า flight ต่อวัน
ฮะ
เหลือบิน0 flight
นั่นหมายถึงรายได้0 บาท
รายได้เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามสายการบินเครื่องบินไม่บิน
ฮะ
ไม่มีสตางค์อยู่แล้วแถมเสียสตางค์อีกเพราะการจอดเครื่องบินมันมีค่าระวางเครื่อง
ฮะ อ๋อฮะ
การค่าจอดเนี่ยคือสายการบินเนี่ยหน้าที่อย่างหนึ่งที่ต้องทำง่ายๆเลยก็คือเอาเครื่องบินขึ้น
อืม
ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องระวาง แต่ว่าตอนนี้ก็มีประโยชน์ที่ตามมาบางอย่างเหมือนกันนะครับเช่นพอมีเครื่องบินเหลือเยอะเขาเริ่มเห็นธุรกิจใหม่ๆเช่น cargo ไหม
ครับ
แล้วก็ตอนนี้มีประเทศต่างๆที่เริ่มต้องการ cargo มากขึ้นติดต่อเข้ามาเขาต้องคิดเรื่องของ cargo งั้นตัวสายการบินก็ต้องปรับเปลี่ยนไปแต่ว่ามากน้อยยังไงเนี่ยคนจะ
อืม
move น้อยลง
ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าคน move น้อยลงแต่ของยัง move เหมือนเดิมแปลว่าธุรกิจสายการบินเดิมที่เน้น passenger คือผู้โดยสารอาจจะต้องหันไปเน้นเรื่องของ
ฮะ
cargo มากขึ้นหรือเปล่ามันต้องคิดเรื่องอย่างนี้เลยอ่ะผมมันเรื่องใหญ่
อืม อันนี้เป็น new normal เรื่องแรกครับ
เรื่องแรกหนึ่งคนจะ no move สองคือคนจะ no touch
อ่ะ อันเนี้ยสำคัญอาจารย์คือขอผมจับขอผมทัช <laughs> เพลงนี้สมัยตอนมปีสองคือจะบอกว่าคือเราพูดมาโดยตลอดว่าเราไฮเทคยังไงก็สู้ high touch ไม่ได้ทุกอย่างมันขึ้นกับสัมผัสรูปรสกลิ่นเสียงพอมาตอนนี้มันกลายเป็นอาจจะเป็นของต้องห้ามในช่วงที่ป้องกันการระบาดของโรค
ครับไม่ต้องอื่นไกลแค่คนในครอบครัวเดียวกันจะกอดกันยังคิดเยอะเลย
ฮะ
จะกอดแม่หอมแม่เนี่ย คิดเยอะกลัวว่าเราจะเป็นพาหะ
ฮะ
ออกไปข้างนอกมาจะเอาอะไรมาติดแม่หรือเปล่า
อันนี้กลัวกลัวเหมือนกันกลัวเหมือนกัน
ครับก็เนี่ยขนาดคนกันเองทีนี้เนี่ย
ฮะ
ธุรกิจบางอย่างที่ very high touch เช่นสปา
ชัดมาก
อยู่ไง ก็อยู่ในห้องปิด คนต้องแตะตัวมันทำสปาแบบไม่แตะตัวไม่ได้มันจะแปลกมากเลยนะครับก็ไม้ตีตีตี
<laughs> หรือว่าใช้อุปกรณ์
ใช่แบบกลัวซาเหรอเอากลัวซาคือมันโดยปกติแล้วสปายังไงก็ต้องแตะตัว
อ่า
มากกว่านั้นคือแตะตัวอยู่2 ชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง
ครับ
ยอมทำไหม
อืม
ความน่ากลัวก็คือว่ามันไม่ใช่ว่าหมดจากช่วงนี้แล้วสปาจะกลับมา
ครับ
เพราะว่าคนอาจจะมีพฤติกรรมใหม่คือไม่อยากให้ใครมาแตะตัวมากขนาดนั้นดังนั้นเนี่ยการทำสปาจึงเป็นเรื่องที่คนไม่ค่อยอยากทำ คนทำธุรกิจสปาทำไง
นั่นน่ะสิอาจารย์เพราะว่าเดิมของพวกนี้ไม่เคยเกิดและโควิด -19 เป็นโรคที่แพร่ระบาด หนึ่งได้ง่ายและสองรวดเร็วสามและเป็นวงกว้างคุณพระคุณเจ้า
สี่คือไม่รู้ตัว
อันนี้แหละ
ถูกไหมคือคนเอ๊ะแล้วคือคนที่นวดเราอาจจะไม่เป็นอะไรแต่คนที่นอนบนเตียงเนี้ยก่อนเราอะ
ฮะ เออ
คิดเยอะ
ฮะ
ครับคนบางทีเนี่ยสปาบางแห่งมีออนเซ็นใครจะกล้าเข้าออนเซ็น คือเอาหายใจปนกันไปปนกันมาคิดเยอะมากคุณเล็ก
No touch นี่เห็นชัดเจนมาก
ครับ no touch ดังนั้นต้องคิดเยอะแล้วทีนี้ความเดือดร้อนคือพอ คนที่บอกว่าอยู่ในธุรกิจบริการมันจะต้องแบบเป็นเรื่องของ experience
ใช่
ไปทำไง
นั่นแต่สิอาจารย์เราจะนวดแบบ VR AR ก็ไม่ได้ด้วยสิ
<laughs> นั่นน่ะสิครับต้องคิดเยอะมากเลยอันที่3คือ
ฮะ
no share
อ่ะ
คือ
แชร์ในที่นี้คือ SHARE
ครับ
แชร์ที่แปลว่าแบ่งปัน
กินข้าวกับครอบครัวสมัยก่อนกินร้อนช้อนกลางจบตอนนี้ไม่ใช่ต้องกินร้อนช้อนตัวเอง
ฮะ อืม
ช้อนกลางของตัวเองด้วยนะคือเอาช้อนตัวเองไปจ้วงอย่างนี้ก็ไม่ได้ก็ต้องเป็นช้อนกลางของตัวเองแล้วก็เอาช้อนกลางเก็บไว้คนอื่นก็ต้องมีช้อนกลางเป็นของตัวเอง
ฮะ ฮะ อ่า
ทำไมชีวิตยากเงี้ยต่อไปไม่ต้องแชร์แล้วกินข้าวเดี่ยวนี่แหละ
ของใครของมันโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นของ เมนูพวกฝรั่งมันก็ง่ายดีเพราะชุดใครชุดมันง่าย
ครับทีเนี้ยของคนไทยมันสนุกที่กินแชร์ไหมคุณเล็ก
ครับ
คนจ้วงอันนั้นทีนึงขอผักหน่อยขอแกงหน่อยขอขนมจีนหน่อยเราสนุกกับการแชร์มาตลอดทีนี้เนี่ยวัฒนธรรมการแชร์จะไม่ค่อยเหมาะสมกับเรื่องของสุขภาพร่างกาย
ฮะ อีกเรื่องหนึ่งที่มีคนวิเคราะห์แชร์เหมือนกันแต่เป็น sharing economy ที่เป็นเทรนด์ทั้งหลายคือการใช้ของร่วมกันในช่วงที่ผ่านมาใช้รถร่วมกันจักรยานร่วมกันของร่วมกันเอามาแชร์ตอนนี้กลายเป็นว่าเฮ้ยมันจะกล้าแชร์ไหมเนี่ย
เนี่ยผมกำลังจะคุยเรื่องนี้พอดีเป๊ะเลยว่าถ้าเราได้หลักคิดคือฐานคิดของ
ฮะ
no share sharing economy ที่เป็นเรื่องใหญ่มากในช่วงที่ผ่านมาเรามานั่งคุยกันว่าการทำ sharing economy เช่นมีห้องเหลือให้คนอื่นมาเช่าแบบ
ฮะ
Airbnb มีรถเหลือแล้วให้คนอื่นมาเช่าแบบ Grab Car ต่อไปก็แย่ดิ
อืม
คุณเล็กห้องผมว่างคุณเล็กเช่าไหม ไม่เช่าบ้านใครก็ไม่รู้ทำความสะอาดดีไหมว่า
ฮะ
ก็คิดเยอะนะครับGrab Car เฮ้ย รถใครละวะแล้วคนที่นั่งมาก่อนเราใครแล้วคนขับว่าโอเคไหม
เอ๊ะ แล้วเบาะนี้มันสะอาดไหมเนี่ย
เนี่ยเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นไม่ต้องพูดถึง co-working space
ครับ
นั่งอยู่กับใครละเนี่ยนั่งอยู่ในบริษัทตัวเองกับเพื่อนที่รู้จักกันยังกลัวเลยและคนข้างๆที่นั่งอยู่นี่ใคร
อืม
อ่ะต่อไป co-napping space
ฮะ
ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ นอนกลางวันร่วมกันคนละชั่วโมง2 ชั่วโมง ไม่ไหวอะกลัว
นี่มันเปลี่ยนพฤติกรรมเราไปอย่างชัดเจนนะฮะ
Starbucks
ฮะ
บอกว่าตัวเองจะเป็น third place
ครับ
คือไม่ได้ขายกาแฟขายexperience ประสบการณ์อยากเป็น third place คำถามคือ first place คือที่ทำงาน second place คือบ้าน
ที่บ้านครับ
หรือว่าที่ first place คือที่บ้านที่ second place คือที่ทำงานอะไรก็แล้วแต่แล้วก็
ครับ
third place ก็ไปนั่งรวมกันที่ Starbucks ใครเขาอยากไปนั่งรวมกัน
นี่เป็นโจทย์ใหญ่ที่ทุกแบรนด์สินค้ากับโดยเฉพาะธุรกิจค้าปลีกเนี่ยควรจะต้องหาวิธีการในการรับมือเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะได้ยาสูตรสำเร็จที่เอาชนะโควิด -19 ในรูปแบบต่างๆและคนกลับมาใช้ชีวิตอย่างเดิมทวงคืนรูปแบบธุรกิจแบบเดิมมาได้หรือเปล่ากับ no share เนี่ย
No share
อ่ะ
ก็ทีนี้ก็ คิดเยอะอย่างที่คุณเล็กบอกแต่ตัวสุดท้ายเนี่ยที่คิดว่าน่ากลัวมากในช่วงต้นนี้ในช่วงยาวๆยังไม่รู้นะครับคือ
ฮะ
no brand
no brand คนละอันกับ no bra นะอาจารย์ <laughs> ผมมองกลับมาที่ตัวเอง <laughs> no brand นี่คือยังไงฮะ
no brand เนี่ยคือ คนจะรู้สึกว่า ฉันจะซื้อหลุยส์วิกตองจะซื้อปราด้าจะซื้อซีลีนจะซื้อ Hermès เป็นแสนๆไปทำไมวะเพราะว่าฉันไม่ได้เข้าสังคมขนาดนั้นนี่
อันเนี้ยจริงอาจารย์ จริง เพราะว่าเดิมเนี่ยเรามี social need ในการยอมรับทางสังคมใช่ไหมครับ ในการใช้ของพวก luxury แต่เอานาฬิกา Patek Philippe ก็ไม่รู้ใครคนก็มองไม่เห็นมีแต่คนในบ้านอาจจะไปโชว์ใครอ่ะอ้าวซื้อทำไมเป็นล้าน
คิดอย่างนี้เลยครับคนคิดอย่างนี้เต็มเลยครับคือหรือบางทีเนี่ยถือแก้วกาแฟเก๋ๆโชว์เพื่อนในออฟฟิศคือ
ฮะ
work from home
ฮะ
เก๋โชว์ใคร
เออ
แล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะแบบเอ๊ะแล้วทำไมฉันต้องจ่ายแล้วทีนี้คนจะเริ่ม มี เรื่องความคิดใหม่ๆเช่นเอ๊ะ แล้วฉันซื้อกาแฟแก้วละ100 กว่าบาททำไม
ฮะ
ฉันไปซื้อกาแฟแก้วละ25 บาทที่เป็นกาแฟสดมันก็อร่อยดีเหมือนกันนี่หว่า
ฮะ
เอาคุยไปคุยมาทีนี้เนี่ยการทำแบรนด์มันจะเดือดร้อนมากขึ้นทันทีโดยเฉพาะ Luxury Brand มันต้องคิดเยอะมากคุณเล็กว่า เมื่อ New Normal เกิด4 No เป็นอย่างน้อยแล้วเกิดแน่ๆเนี่ย
ฮะ ฮะ
คำถามคือปรับโมเดลธุรกิจยังไง
อันนี้น่าคิดนะครับ โดยเฉพาะอันสุดท้ายคือเรื่อง no brand ที่คนไม่ออกจากบ้านไปใช้สังคม คือมีโอกาสได้ไปพูดคุยกับผู้บริหารเนลสันประเทศไทย เขาก็บอกเหมือนกันว่ายอดขายที่ตกลดลงเลยนะอาจารย์
ครับ
อย่างลูกอมดับกลิ่นปลากับดับกลิ่นปาก หรือว่าแว็กซ์แต่งผมก็ยอดขายตกลงเพราะคนไม่ค่อยออกจากบ้าน กระทั่งรังนกที่คนไปมาหาสู่แล้วเอาไปเยี่ยมกันยอดขายก็ตกตั้ง 30 กว่าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห insight มากและน่าสนใจมาก
ฮะ
ครับ
น่าคิดเหมือนกันนะครับ อย่างนี้เนี่ยมี4 no เรื่องนี้เนี่ยเรา no สน no care ไม่ได้
no สน no care ไม่ได้ยังไงคราวนี้ต้องแคร์แน่
ฮะ
แล้วต้องปรับตัวเยอะ ต้องปรับตัวโอ้โหผมนั่งคิดเรื่องนี้มาหลายวันคุณเล็กเรื่องของปกติใหม่หรือที่คุณเล็กใช้คำว่า
อืม
new normal
ครับ
คือแล้วเป็นห่วง คุณผู้ฟังเป็นห่วงคุณผู้ชมเป็นห่วงนักธุรกิจเป็นห่วงคนที่กำลังเดินตอนนี้เราตาบอดคลำช้าง
ครับ
คำว่าตาบอดคลำช้างคือเรายังไม่รู้เลยว่าจริงๆโควิด -19 นี่อะไร
อืม
คือบางคนบอกเป็นแล้วเป็นอีกได้บางคนเป็นแล้วเป็นอีกอาจจะไม่ใช่เป็นใหม่นะคืออันเดิมมันไม่ active แล้วอยู่ดีมันกลับมา active คือไม่ได้ติดใหม่แต่ติดเดิมบางคนบอกว่าเนี่ยเป็นแล้ว
ครับครับ
คนแก่กับเด็กคนมีโรคนั้นคนมีโรคนี้จะยิ่งรุนแรงบางคนบอกว่ากินมะนาวบางคนอะไรก็ไม่รู้
<laughs> เออเออเออ
บางคนกินน้ำตะไคร้กินน้ำมะนาวอะไรก็ไม่รู้คือตอนนี้บางคนบอกไปกินนี่สิฟ้าทะลายโจรคือ
เออเออ อ่า
วันนี้เราอยู่ในโลกที่ แค่เรื่องของสุขภาพร่างกายเรายังตาบอดคลำช้างคือเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันคืออะไร ธุรกิจยิ่งหนัก ซึ่งมันจะตามมา
ฮะ
คือตอนนี้ต้องจัดการเรื่องสุขภาพก่อนใช่ แต่เขาบอกว่าตอนนี้เราเจอ super storm คือเรื่องของสุขภาพร่างกาย แต่เรากำลังจะเจอ perfect storm
ฮะฮะ
super storm คือพายุลูกใหญ่มาก แต่ perfect storm คือพายุที่มันทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ชื่อว่าเศรษฐกิจ
ครับ
ธุรกิจที่กำลังจะเปลี่ยนไป และแนวคิดเดิมจะอยู่ได้ยากมากๆเลย เพราะว่าพูดจริงๆนะครับ4 โนเนี้ย ยังไงธุรกิจท่านก็เจอสักโนหนึ่ง
เรื่องนี้ถือว่าท้าทายและเดี๋ยวเราน่าจะขมวดปมเอาไปคิดได้ต่อแล้วก็เดี๋ยวไว้ยกยอดคุยกันครั้งถัดๆไป
ครับ
ก็เริ่มต้นมาซะเบาๆจบท้ายแบบหนักๆให้คิด
เออ <laughs> ตอนแรกคุณเล็กบอกว่าเราคุยกันสบายๆเราปรับตัว
<laughs> ยังไงก็นั่นแหละฮะยัง ถามอาจารย์เอกถามผมว่ามีสูตรสำเร็จอะไรตอนนี้ไม่มีใครรู้เรื่องสูตรสำเร็จแต่ว่าติดตามเหตุการณ์ติดตามข่าวตลอดแต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับเล็กครับ
ไม่มี และเอกครับ
<laughs> เดี๋ยวคราวหน้ามาด้วยกันใหม่ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ